This gentleman.
ทุกคนน่าจะได้สัมผัสกับความมันของซีรีส์แอนิเมชัน Devil May Cry บน Netflix กันแล้ว แต่ถ้าใครยังรู้สึกไม่หนำใจก็สามารถไปมันกันต่อในเกมได้ ไปสัมผัสความเท่ ความกวน ความ badass แบบ original กันจุใจได้เลย และพอพูดถึงความเท่ หนึ่งในทักษะในเกมของดันเต้ที่ทุกคนต่างพูดว่ามันโคตรเท่โคตรคูล ทักษะที่เป็นทั้งการตั้งรับและการจู่โจมอย่างสมบูรณ์แบบ ใช่แล้วสิ่งนั้นก็คือ RoyalGuard ในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันหน่อยว่าตลอดเกือบ ยี่สิบห้า ปีของซีรีส์ Devil May Cry นั้น RoyalGuard ได้ถือกำเนิดมาเมื่อไหร่ แล้วเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน มารับชมไปพร้อมกันดีกว่ากับวิวัฒนาการ RoyalGuard ที่สุดของระบบ High risk High reward ในช่วงปี สองพัน เป็นช่วงที่ Capcom ต้องการจะสร้างเกม Resident Evil โฟร์ ให้ออกมาแตกต่างกับเกมภาคก่อนๆ เปิดแนวทางใหม่ให้มีความแอคชั่น มีความเท่ที่มากขึ้น แต่ยิ่งทำก็ยิ่งหลุดความเป็น Resident Evil มากขึ้นเรื่อยๆ ทางทีมงานที่เห็นแบบนั้นจึงตัดสินใจเปลี่ยนให้เกมเป็นซีรีส์ใหม่ในชื่อ Devil May Cry หลังจากที่ Devil May Cry ออกวางจำหน่าย ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น และได้รับคำวิจารณ์ไปในทิศทางที่ดีมาก ทั้งระบบการควบคุม ระบบต่อสู้ที่เข้าใจง่ายและลื่นไหล การออกแบบฉาก ศัตรู และตัวละครที่มีเอกลักษณ์ รวมถึงความเท่ของตัวละครดันเต้ที่เท่แบบทะลุหลอด Devil May Cry จึงกลายเป็นซีรีส์ที่เข้าไปอยู่ในใจของแฟนเกมได้ไม่ยาก และทาง Capcom ก็อนุมัติสร้างภาคต่อทันที แต่กลายเป็นว่าเกมภาคสองกลับล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องลึกลับของวงการเกมเลย เพราะทาง Capcom ไม่เคยเปิดเผยว่าทีมงานไหนที่เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์เกมภาคนี้ และทำเกมนี้แบบเละเทะไม่มีชิ้นดี จนทาง Capcom ต้องส่งคุณฮิเดกิ อิตสึโนะเข้ามาเก็บกวาดและปิดโปรเจกต์เกมภาคสองให้ได้ และเมื่อถึงวันที่เกมออกวางจำหน่าย คุณภาพของเกมมันก็ไม่ไปถึงความคาดหวังของแฟนๆ แถมต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำและชื่อของฮิเดกิ อิตสึโนะก็ถูกประทับไว้ว่าเป็นผู้กำกับเกมภาคนี้ กลายเป็นตราบาปที่เขาต้องการจะล้มล้าง เขาจึงขอกับทาง Capcom ว่าอยากจะแก้มือในการกำกับเกมภาคสาม ด้วยการที่เขาจะขอคุมโปรเจกต์นี้ด้วยตัวเองตั้งแต่นับศูนย์ และแบบนี้เองอีกหนึ่งตำนานของวงการเกมก็ได้ถือกำเนิดขึ้น Devil May Cry สาม ออกวางจำหน่ายและประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย โดยตัวเกมสามารถต่อยอดระบบต่อสู้จากภาคหนึ่งและภาคสองได้อย่างไร้ที่ติ และระบบชูโรงของภาคนี้คือระบบสไตล์ ที่ผู้เล่นสามารถเลือกสไตล์เริ่มต้นที่แตกต่างกัน สี่ สไตล์ เพื่อเซตวิธีการเล่นที่เหมาะสมกับเราได้ และถึงแม้ตัวเกมภาคสองจะมีคุณภาพที่แย่ขนาดไหน แต่ไอเดียบางอย่างมันก็มีศักยภาพมากพอที่จะเอามาต่อยอด และระบบสไตล์ในภาคสามก็ถูกต่อยอดมาจากระบบต่อสู้ในภาคสองนี่แหละ ในตัวเกมภาคหนึ่ง การหลบหลีกสามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มล็อกเป้าค้างไว้ พร้อมกับเดินไปทางซ้ายหรือขวา แล้วกดปุ่มกากบาทหรือปุ่มกระโดดเพื่อกลิ้งหลบ ซึ่งก็อาจจะดูซับซ้อนอยู่บ้าง และอาจจะกดใช้ได้ไม่ได้ดั่งใจในบางสถานการณ์ ส่วนปุ่มวงกลมในภาคแรกก็ใช้เพื่อเป็นปุ่มกดสำรวจเท่านั้น ในภาคที่สองก็เลยให้ปุ่มวงกลมกลายเป็นปุ่มหลบหลีกแทน ที่เราสามารถหลบหลีกได้ทันทีทั้งสี่ทิศทางด้วยปุ่มเดียว แถมถ้าเรากดปุ่มวงกลมไว้ใกล้ๆกับกำแพง ก็สามารถทำให้ตัวละครของเราวิ่งไต่กำแพงได้ในช่วงสั้นๆด้วย ระบบนี้เลยถูกต่อยอดออกมาเป็นสไตล์ Trickster ที่เราสามารถกดปุ่มวงกลมเพื่อ dash หลบทั้งบนพื้นและกลางอากาศ จากวิ่งไต่กำแพงหรือวาร์ปเข้าหาศัตรูก็ทำได้เลย เป็นสไตล์ที่เน้นการเคลื่อนไหวและการหลบหลีก การทำ Air Combo ในภาคแรกจะยังไม่มีตัวเลือกที่มากเท่าไหร่ เพราะอาวุธหลักทั้งสองอย่างดาบอลาสเตอร์และหมัดอิฟริตไม่มีคอมโบกลางอากาศ ในภาคสองจึงได้เพิ่ม moveset กลางอากาศเข้ามา เพื่อขยายขอบเขตการทำคอมโบให้มากขึ้น รวมถึงคอมโบภาคพื้นที่เพิ่มเข้ามาเช่นกัน กลายเป็นสไตล์ Sword Master ที่จะมาขยาย moveset ของอาวุธ Devil Arm หรืออาวุธระยะประชิดให้มากขึ้น ระบบปืนในภาคสอง นอกจากจะถูกอัปเกรดด้านความแรงแล้ว ก็ยังมีท่วงท่าการยิงที่เพิ่มเข้ามา ที่เราสามารถยิงศัตรูรอบตัวได้ในขณะที่อยู่บนพื้น และท่าตีลังกากลับหัวยิงสุดเท่นี้ ก็ถูกเอามาต่อยอดเป็นสไตล์ Gunslinger ที่จะมาขยาย moveset ของอาวุธปืนให้หลากหลายขึ้น และแม้ว่าความรุนแรงจะถูกลดลง แต่เกมก็เพิ่มตัวเลือกในการชาร์จยิง ให้เราได้ยิงด้วย damage ที่รุนแรงเทียบเท่าในภาคสองได้ และเมื่อเรามีสไตล์ที่เน้นการเคลื่อนไหว การหลบหลีกแล้ว สไตล์ที่เน้นการต่อสู้จาก Devil Arm แล้ว สไตล์ที่เน้นการใช้อาวุธปืนแล้ว แล้วก็สไตล์ที่ยังขาดไปก็คงไม่พ้นสไตล์ที่เน้นการป้องกันและตั้งรับ และสไตล์ Royal Guard จึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในส่วนนี้นั่นเอง สไตล์ Royal Guard เป็นสไตล์ที่ทำให้เราสามารถกดปุ่มวงกลมค้างเอาไว้ เพื่อบล็อกตั้งรับการโจมตีของศัตรูได้ แต่การตั้งรับนี้เราจะยังได้รับ damage อยู่เล็กน้อย แต่ถ้าหากเรากดบล็อกใส่การโจมตีที่รุนแรง การ์ดของเราก็อาจจะแตกได้และเปิดช่องว่างขนาดใหญ่ให้ศัตรูเข้ามาจู่โจม หรือพวกท่าพิเศษก็จะสามารถโจมตีทะลุการ์ดเราเข้ามาได้เลย ซึ่งถ้าเราอยากจะป้องกันท่าเหล่านี้ เราก็จำเป็นจะต้องป้องกันแบบ Royal Block ด้วยการกดป้องกันในจังหวะที่การโจมตีกำลังเข้าถึงตัวพอดี โดยการป้องกันแบบนี้จะสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นท่าเล็กหรือท่าใหญ่ กลายเป็นปราการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ และศัตรูระดับทั่วไป ถ้าถูกป้องกันด้วย Royal Block ก็จะเสียหลักจากการป้องกันของเราได้ด้วย แต่ถ้าสไตล์นี้มันทำได้แค่ป้องกันอย่างเดียวก็คงจะธรรมดาเกินไปหน่อย ทักษะชูโรงของสไตล์นี้อย่าง Release จึงเกิดขึ้น ทุกครั้งที่เรากดป้องกันการโจมตี ไม่ว่าจะบล็อกธรรมดาหรือ Royal Block จะเป็นการสะสมเกจ Revenge Meter ที่ในภาคนี้จะแสดงผ่านลูกแก้ว Level Style บนเกจพลังชีวิต ที่เมื่อพลังถูกสะสมเข้ามา ลูกแก้วก็จะมีแสงกระพริบ และเมื่อเกจเต็ม ลูกแก้วก็จะส่องสว่างออกมา และเมื่อเรากดล็อกเป้าค้างเอาไว้ พร้อมกับกดเดินหน้าและปุ่มวงกลม จะเป็นการออกท่า Release ที่เป็นการอัดพลังทั้งหมดที่สะสมมาใส่ศัตรูตรงหน้า ซึ่งถ้ายิ่งเราสะสมเกจ Revenge Meter ไว้มากแค่ไหน ความรุนแรงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และถ้าเราสะสมค่าประสบการณ์จนเลเวลของ RoyalGuard เป็นเลเวล สาม หรือเลเวลสูงสุดของภาคนี้ เกจ Revenge Meter ก็จะมากขึ้นตามจำนวนลูกแก้ว และทำให้ท่า Release ยิ่งรุนแรงเข้าไปอีก แต่ถ้าเราอยากจะให้ท่านี้รุนแรงที่สุด Royal Release คือคำตอบ เหมือนกันกับการกด Royal Block ที่เราสามารถกดป้องกันในจังหวะสุดท้าย Royal Release คือการกดออกท่า Release ในจังหวะสุดท้ายก่อนที่การโจมตีของศัตรูจะถึงตัว หากเราทำสำเร็จท่านี้จะกลายเป็นท่าเคาน์เตอร์ที่รุนแรงกว่า Release ธรรมดา และยังมีโอกาสโจมตีเป็นกลุ่มใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกันด้วย และท่วงท่าแอนิเมชันก็เปลี่ยนไป จากการอัดการโจมตีเข้าไปแบบธรรมดา กลายเป็นการเคาน์เตอร์ที่รวดเร็วและโคตรเท่ทำให้ถ้าเราสามารถกด Royal Block และ Royal Release ได้อย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นภาพการต่อสู้ที่โคตรเท่โคตรคูลในแบบที่คุณสามารถเอาชนะศัตรูทั้งฉากได้แบบไม่เดินสักก้าวก็ยังได้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ RoyalGuard กลายเป็นสไตล์ที่โคตรเท่โคตรคูลได้แล้ว แต่การจะใช้ได้อย่างชำนาญ เราก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ Move Set ของศัตรูแต่ละตัวให้ได้ และระหว่างการเรียนรู้ก็คงต้องเสียเลือดเสียเนื้อไปไม่น้อย และท่าสุดท้ายของ RoyalGuard ของภาคนี้อย่าง Ultimate ด้วยการกดล็อกเป้าค้างเอาไว้พร้อมกับเดินถอยหลังและกดวงกลม จะเป็นท่าป้องกันที่เหมือนกับการบล็อกทุกอย่าง แต่แทนที่เราจะเสียพลังชีวิตจากการบล็อกUltimate จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของเราแทน ทำให้เราสามารถสลับป้องกันแบบปกติเพื่อบริหารพลังชีวิตของเราได้นั่นเอง และนี่ก็คือทักษะทั้งหมดของ RoyalGuard ที่เราทำได้ใน Devil May Cry ภาค สาม ใน Devil May Cry สี่ ที่ถึงตัวเกมจะแนะนำตัวละครใหม่อย่าง Nero มาให้ได้เล่น แต่ในช่วงครึ่งหลังของเกมเราก็จะได้กลับมาเล่นเป็นดันเต้อีกครั้ง แต่ก่อนหน้าที่เราจะได้เล่นเป็นดันเต้ เราจะต้องสู้กับเขาในฐานะของ Nero ซะก่อน ซึ่งในช่วงแรกของการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนัก แต่เมื่อเราสู้ไปสักพักก็จะเจอกับ ดันเต้เปลี่ยนสไตล์งั้นหรือ ใช่แล้ว จากที่ในภาค สาม เราสามารถเลือกใช้สไตล์การต่อสู้ได้แค่ทีละหนึ่งสไตล์ และการจะเปลี่ยนสไตล์ เราต้องไปเปลี่ยนก่อนเริ่มด่าน หรือเปลี่ยนที่รูปปั้นนาฬิกาทรายเท่านั้น แต่ในภาค สี่ เราสามารถกดเปลี่ยนสไตล์ในระหว่างการต่อสู้ด้วยปุ่มลูกศรได้เลย โดยลูกศรขึ้นจะเป็นสไตล์ Trickster ลูกศรขวาคือ Sword Master ด้านซ้ายคือ Gunslinger และสุดท้ายลูกศรลงคือ RoyalGuard Moveset โดยรวมของ Royalguard ในภาคนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากภาค สาม มากนัก การกดบล็อก Royal Block Release และ Royal Release ยังคงใช้กฎแบบเดียวกันกับภาค สาม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือระบบเลเวลของ Style ในภาค สาม การอัพเลเวลสไตล์คือการสะสมค่าประสบการณ์ ซึ่งค่าประสบการณ์จะได้จากการกำจัดศัตรูและบอส ส่วนภาค สี่ เราจะต้องใช้ Proud Soul ซึ่งเป็นค่าเงินที่ใช้อัปเกรดทักษะของตัวละครสำหรับภาคนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเราจะได้มาหลังจากจบด่านแต่ละด่าน ซึ่งเลเวลของสไตล์ก็ต้องอัปเกรดด้วยสิ่งนี้ และในภาคนี้เลเวลสูงสุดของสไตล์จะไม่ใช่ สาม แต่จะสูงสุดที่เลเวล สี่ และบริเวณด้านล่างของเกจพลังชีวิตจะมีเกจ Revenge Meter ให้เห็นกันแบบชัดเจน และเกจนี้จะยาวขึ้นตามเลเวลของสไตล์นั่นเอง ทำให้ภาคนี้เราสามารถสะสม Revenge Meter ได้มากกว่าภาค สาม และสิ่งสุดท้ายที่เปลี่ยนไปของ Royalguard ก็คือทักษะสุดท้ายอย่าง Dreadnought ที่จะมาแทนที่ท่า Ultimate จากภาค สาม โดย Dreadnought จะเป็นเหมือนการแปลงร่างพิเศษที่จะมาเสริมพลังป้องกันให้กับเราอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ไม่มีการโจมตีไหนทำอันตรายกับเราได้เลย ซึ่งการจะใช้ Dreadnought ได้นั้น เราจะต้องสะสมเกจ Royal Meter จากการบล็อกซะก่อน ซึ่งระยะเวลาที่เราใช้ร่างนี้ได้ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของเกจที่เราสะสมไว้ ยิ่งเก็บได้เยอะก็ยิ่งใช้ร่างนี้ได้นาน แต่ถึงร่างนี้จะทรงพลัง แต่การแปลงร่างก็ต้องใช้เวลาและระหว่างการแปลงร่าง เราก็จะตกเป็นเป้านิ่งได้ง่ายๆ และเมื่อแปลงร่างเสร็จ พลังป้องกันมหาศาลก็ต้องแลกมากับความเร็วที่หายไปที่ทำให้เราไม่สามารถวิ่งได้ การใช้ร่างนี้ให้มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการสลับสับเปลี่ยนสไตล์อื่นๆ ควบคู่กันไปนั่นเอง สิ่งที่พิเศษมากๆของ Royalguard ในภาคนี้ก็คือระบบเบื้องลึกเบื้องหลังที่เล่นกับการเคลื่อนไหวของผู้เล่นที่ถูกเรียกว่า Inertia ที่เวลาตัวละครของเราออกท่ากลางอากาศในบางท่า แทนที่ตัวละครของเราจะหยุดอยู่นิ่งๆ แต่กลายเป็นเหมือนยังมีแรงส่งที่ให้ตัวละครไหลไปตามทิศทางล่าสุดที่เราเคลื่อนไหว และผู้เล่นระดับสูงก็ค้นพบวิธีการเล่นที่สามารถเอาลูกเล่นนี้มาใช้ทำให้กลายเป็นคอมโบรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา และหนึ่งในเทคนิคที่ใช้สไตล์ Royalguard ควบคุมให้ดันเต้โบยบินไปรอบๆได้ ก็ถูกค้นพบขึ้น และท่วงท่าเหล่านี้ก็ถูกเรียกว่า God Flying God Flying ทำได้โดยการเปิดด้วยท่าพุ่งโจมตีแบบต่างๆกลางอากาศ ซึ่งท่าที่ทำง่ายที่สุดก็คือท่ากระโดดถีบท่านี้ และในจังหวะที่ปลายเท้าถึงตัวศัตรู ก็ให้เรากดกระโดดเพื่อทำ Jump Cancel และหลังจากที่เรา Cancel สำเร็จก็ให้เรากดบล็อกค้างไว้ในทันที ตัวละครดันเต้ก็จะถอยหลังออกมากลางอากาศ และถ้าเราอัพสกิล Air Hike และแปลงร่างค้างเอาไว้ เราก็สามารถกดกระโดดและกดบล็อกได้อีกสองครั้ง พร้อมกับดันก้านอนาล็อกไปในทิศทางต่างๆ เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวกลางอากาศ ที่ถ้าสามารถทำได้ คุณจะดูโคตรเท่และเหนือมนุษย์สุดๆ สิ่งนี้เองทำให้ Royalguard ในภาคนี้เป็นที่โดดเด่นขึ้นมานั่นเอง Devil May Cry ห่างหายไปนานกว่า สิบ ปี จนในที่สุดภาคล่าสุดอย่างภาค ห้า ก็ออกมาให้ได้เล่นกัน ที่เกมภาคนี้เป็นเกมที่อัปเกรดจากภาคก่อนๆได้อย่างมาก รวมถึง Royal Guard ก็เช่นกัน ที่ในภาคนี้ถูกอัปเกรดขึ้นมาจนสามารถเรียกได้เต็มปากว่านี่คือร่างสุดยอดของ Royal Guard ในภาคนี้เรายังสามารถกดบล็อก Royal Block Release และ Royal Release ได้เหมือนภาค สาม และภาค สี่ แต่กฎกติกาการใช้ถูกเปลี่ยนให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น จากที่เราจะเสียพลังชีวิตเล็กน้อยเมื่อเรากดบล็อกธรรมดาในภาค สาม และภาค สี่ ในภาค ห้า นี้การบล็อกจะไม่ทำให้เราเสียพลังชีวิต แต่สิ่งที่เสียไปแทนคือเกจ Devil Trigger หรือเกจ ดี ที สีม่วงด้านล่าง ที่จะลดลงทุกครั้งที่เราทำการป้องกัน และอีกสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการบล็อกธรรมดาสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นท่าเล็กหรือท่าใหญ่ และการ์ดของเราจะแตกก็ต่อเมื่อเรากดบล็อกจนเราเสียเกจ ดี ที ไปจนหมดเท่านั้น เป็นการเชิญชวนให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้ลองหัดใช้นั่นเอง ถึงแม้การกดบล็อกจะทำให้เราเสียเกจ ดี ที แต่การทำ Royal Block ก็ยังใช้กฎเดียวกัน คือเมื่อเรากดป้องกันในจังหวะที่การโจมตีกำลังจะมาถึงตัวพอดี จะเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ และเราจะไม่เสียอะไรเลย กลับกันการทำ Royal Block จะเป็นการฟื้นฟูเกจ ดี ที ไปในตัวด้วย สิ่งที่ไม่ได้เล่าไปในภาค สาม กับภาค สี่ ก็คือการกด Royal Block จะเป็นการเติมเกจ ดี ที เหมือนกัน แต่ในภาค ห้า นี้เกจ ดี ที จะกลายเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราได้บริหารการใช้ Royal Guard ให้เหมาะสมนั่นเอง และท่าสุดท้ายของ Royal Guard ที่จะมาแทน Dreadnought มันคือท่าที่มาเติมเต็มให้ Royal Guard กลายเป็นสไตล์การป้องกันที่โคตรเท่และสมบูรณ์แบบ ท่านั้นก็คือ Royal Revenge ในภาคนี้ สไตล์ Royal Guard ยังคงอัปเกรดได้สูงสุด สี่ เลเวล แต่การอัปเกรดจะกลับมาใช้ Red Orb แทน และภาคนี้ก็ยังคงมีเกจ Revenge Meter เป็นวงกลมล้อมรอบไอคอนสไตล์ของ Royal Guard เอาไว้ ซึ่ง Royal Revenge จะเป็นท่าเคาน์เตอร์ที่ให้เราใช้เกจนี้หนึ่งช่องในการตั้งรับและสวนกลับการจู่โจมของศัตรู โดยเราสามารถกดท่านี้ได้ด้วยการกดล็อกเป้าค้างเอาไว้ พร้อมกับเดินถอยหลังและกดบล็อกตัวละครดันเต้จะทำการวาดลวดลายท่าทางพร้อมออร่าสีขาวรอบตัว ที่ถ้าเรากดค้างเอาไว้ดันเต้ก็จะวาดลวดลายแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีศัตรูสักตัวเข้ามาโจมตี และเมื่อเราถูกโจมตีจะเป็นการใช้ Revenge Meter หนึ่งช่อง เพื่อระเบิดพลังสวนกลับไป ซึ่งถ้า Royal Revenge สามารถใช้เคาน์เตอร์การโจมตีได้ทุกประเภท ขอแค่เรามีเกจ Revenge Meter อย่างน้อยหนึ่งช่องเท่านั้นเรียกว่ากลายเป็นปราการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ และเมื่อเราเอาทักษะทั้งหมดมาใช้พร้อมกัน มันจึงกลายเป็นภาพการต่อสู้ที่ แม้ว่าสไตล์ Royalguard จะเป็นสไตล์การต่อสู้ที่ทรงพลัง แต่ก็เป็นระบบที่มี learning curve ที่ค่อนข้างสูง ที่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถใช้ได้อย่างชำนาญ แต่ถ้าเราสามารถทำได้ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพของมัน แต่ภาพการต่อสู้ที่เกิดขึ้นก็เท่เอามากๆ และผู้เล่นที่สามารถใช้มันได้ก็จะรู้สึกดีสุดๆ Royalguard จึงเป็นที่สุดของระบบ High risk High reward ที่ยากที่จะหาระบบจากเกมอื่นๆที่ทำได้ขนาดนี้จริงๆ และทุกคนล่ะ เคยใช้สไตล์ Royalguard ใน Devil May Cry กันบ้างไหม รู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วชอบ Royalguard ของเกมภาคไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกัน